ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกท่านเข้าสู่ช่องแสงทองส่องทางนะครับ วันนี้แสงทองส่องทาง ก็มาพร้อมกับเหรียญ5 บาทนะครับเหรียญ5 บาท ที่มีคำถามนะครับมีคำถามเนี่ยสอบถามเข้ามานะครับ แสงทองส่องทางก็เลยนำเหรียญ2 ปีพศนี้เอามารีวิวฝากพี่ๆลุงป้าน้าอานะครับ เพื่อตอบคำถามนั่นเองและก็ สอดแทรกด้วยเหตุการณ์ที่น่าสนใจนะครับของทั้ง2ปีพศ นะครับว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาของปีพศนี้ทั้ง2ปีพศนะครับว่ามีเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจนะครับและมีเหตุการณ์อะไรที่เราต้องเอามาปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยนะครับก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องแสงทองส่องทางด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลจากช่องแสงทองส่องทางนั่นเองนะครับก็ต้องขอกราบประทานอภัยพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านที่ติดต่อสอบถามมานะครับที่แอดไลน์ไม่ได้นะครับเดี๋ยวแสงทองส่องทางจะลง ID ไลน์ไว้ให้ที่ ข้อความใต้เพจนะครับที่หน้าช่องนั่นเองนะครับค้นหาข้อมูลได้นะครับในข้อมูลหน้าช่องนะครับมีไว้ให้แล้วนะครับ อันนั้นก็เป็น ID Line แล้วก็เป็น ช่องทางติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า ID Line นะครับก็มีไว้ให้นะครับส่วนเบอร์โทรนั้นแสงทองส่องทางขอสงวนสิทธิ์นะครับไม่ให้นะครับเพราะว่าแสงทองส่องทางไม่ได้เปิดเป็นร้านซื้อขายนะครับส่องทางไม่ได้เปิดเป็นร้านซื้อขายเหรียญกระสาบนะครับ ต้อง เข้าใจด้วยนะครับปีพุทธศักราช 2542 นะครับ ส่วนปีพุทธศักราช 2542 ที่มีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยนะครับและก็ เหรียญ5 บาททั้ง2รุ่น2ปีพศนี้จะ มีอะไรที่มันเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับกับเหตุการณ์ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปเหตุการณ์ของปีพุทธศักราช 2542 กันนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นะครับของ ประเทศไทยเรานะครับในช่วงปีพุทธศักราช 2542 ถึงปีพุทธศักราช 2543 นะครับ ว่าแต่ละปีนะครับแต่ละช่วงเดือนนั้นมีเหตุการณ์อะไรน่าจดน่าจำและทบทวนนะครับนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้หรือเปล่านะครับเอาไปปรับปรุงประยุกต์ใช้ได้หรือเปล่านั่นเองนะครับเราไปที่เหตุการณ์แรกก่อนนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 19 กันยายนนะครับปีพุทธศักราช 2542 นะครับวันที่ 19 กันยาเกิดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่งช่วงนั้นเป็น ช่วงหนึ่งที่มีเรื่องราวนะครับเรื่องราวที่ ทุกคนทางภาคเหนือนะครับมีการจดจำกันนะครับในเหตุการณ์เหล่านั้นนะครับเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะมีการกระทบกระเทือนนะครับความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่คาดฝันนะครับเกิดขึ้นในเหตุการณ์นั้นวันที่19กันยานั่นเองนะครับ ก็คือเหตุการณ์โรงงานอบลำไยนะครับโรงงานอบลำไย ของทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้เกิดระเบิดขึ้นนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง45คนนะครับนั่นก็คือเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนเดือนตุลานะครับกันยาแล้วก็มาตุลานะครับเดือนตุลาวันที่1ตุลานั้นนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ คนไทยนั้นสะเทือนขวัญมากๆนะครับและก็ทำให้ ไม่ว่าใครนะครับก็ต้องติดตามเรื่องราวเหล่านั้นนะครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับสร้าง ความเจ็บช้ำนะครับเจ็บช้ำหรือว่า หลายๆคนต้องจดจำนะครับในเหตุการณ์นี้นะครับวันที่1ตุลานั่นเองนะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ God Army นะครับเหตุการณ์ God Army บุกยึดสถานทูตพม่านะครับเมื่อปีพุทธศักราช 2542 นะครับและโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีปีพ.ศ. 2543 นะครับกลุ่มนักศึกษาที่ ต่อต้านรัฐบาลทหารบุกยึดสถานทูตพม่าในกรุงเทพนะครับจับตัวประกัน 89 คนนะครับGod Army เป็นยังไงนะครับ God Army ทำไมบอกว่า God Army นะครับเหตุการณ์ God Army บุกยึดสถานทูตพม่านะครับพ.ศ. 2542 และโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีปีพ.ศ. 2543 นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับความมั่นคงภายในประเทศไทยนะครับที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกัน2เหตุการณ์ ในช่วงระยะเวลาห่างกันเพียงไม่กี่เดือนนะครับด้วยกลุ่มคนกลุ่มเดียวกันนั่นเองที่เป็นนักศึกษากะเหรี่ยงนะครับนักศึกษากะเหรี่ยงคริสต์นะครับสัญชาติพม่าติดอาวุธสงครามเรียกตัวเองว่ากองกำลัง God's Army นั่นเองนะครับที่ หรือกองกำลังพระเจ้านะครับก็ไม่รู้ว่าพระเจ้าทำแบบนี้หรือเปล่านะครับก็ไม่รู้นะครับ เรากลับไปที่เหตุการณ์นะครับต่อเลยนะครับ ออกจากเดือนตุลาคมนะครับออกจาก God Army เราก็มาไทยออยนะครับเดือนธันวาคมนั่นเองนะครับวันที่2ธันวาคมเกิดเหตุไฟไหม้โรงงานไทยออยสาขาพัทยานะครับ อันเนื่องมาจากถังเก็บน้ำมันเกิดระเบิดนะครับส่งผลให้มียอดผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากในธันวานั้นนะครับวันที่5ธันวาคมปีพุทธศักราช 2542 นะครับรถไฟฟ้าเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบ พระชนมพรรษานะครับหรือรถไฟฟ้า BTS ระบบขนส่งมวลชนทางรางนะครับรถไฟฟ้าสายแรกของประเทศไทยเปิดดำเนินการอย่างเป็นทางการนะครับนั่นก็คือปีพุทธศักราช 2542 นะครับส่วน ปีถัดไปอีกนะครับซึ่งเป็นปีที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับหลายๆท่านก็คงจะจดจำเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นได้นะครับ ช่วงนั้นนะครับปีพุทธศักราช 2543 นะครับเมื่อจบจากปี 42 เหตุการณ์นั้นก็เกี่ยวเนื่องมาถึงปี 43 นะครับปีพุทธศักราช 2543 นะครับก็เป็นวันเลือกตั้งนะครับวันเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาหรือสวนะครับ เราก็ได้มีการเลือกตั้งกันนะครับเป็นครั้งแรกในประวัติตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับพุทธศักราช 2540 นั่นเองซึ่งเป็นการ เลือกตั้งครั้งแรกนะครับตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ และต่อมาส่วนวันที่ 23 พฤษภานะครับมีการจัดงานพระราชพิธีสมมงคลนะครับพระชนมายุเท่ากับ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับเนื่องด้วยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเจริญพระชนมายุเสมอเท่า ได้ถึง 73 พรรษานะครับ ช่วงเดือนกรกฎาคม วันที่ 23 กรกฎาคมนั้นการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพปี 43 นั่นเองนะครับ วันที่ 10 นั่นเองนะครับศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้พลตรีสนั่นขจรประสาทนะครับอดีตเลขาธิการพรรค ประชาธิปัตย์นะครับ อดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ยุติบทบาท ทางการเมืองเป็นเวลา 5 ปีกรณีแจ้งบัญชีและรายงานทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จนั่นเองนะครับและเดือน กันยายนนั้นวันที่ 22 กันยายนคดีซุกหุ้นนะครับ ที่เป็นข่าวโด่งดังและก็เป็นข่าวเกี่ยวเนื่องมาตราบจนถึงทุกวันนี้นะครับ เป็นคดีที่หลายๆคนนะครับ ก็ทั้งรักทั้งหลงทั้งชอบทั้งชังทั้งสารพัดอย่างนะครับนี่ก็คือนิสัยของคนไทยเรานะครับ ของมนุษย์เรานะครับมีรักมีหลงนะครับเป็นธรรมดานะครับคนรักก็รักคนเกลียดก็เกลียดนะครับก็ไม่รู้ว่าใครเกลียดใครรักนะครับอยู่ต่อหน้าก็บอกว่ารัก เป็นเรื่องธรรมดานะครับนิยายน้ำเน่านะครับ เมื่อวันที่ 22 กันยายนคดีซุกหุ้นร้อยตรีเสงี่ยมบุษบาบาลนะครับยื่นหนังสือต่อปปช.ร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับหัวหน้าพรรคไทยรักไทยว่าอาจแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จขณะเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะครับส่วนวันที่ 26 กันยายนนั้นนะครับยังไม่จบอีกนะครับ ยังไม่จบอีกคดีซุกหุ้นนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับพรรคประชาธิปัตย์3คนรวมกันทำหนังสือถึงอธิบดีนะครับกรมสรรพากรนะครับขอให้ตรวจสอบการเสียภาษีของบุคคลที่ใกล้ชิดกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนั่นเองนะครับซึ่งประกอบด้วย คนรับใช้แม่บ้านคนขับรถและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับ เอาหมดเลยนะครับ ส่วนเดือนตุลาคมนะครับยังซุกอยู่ไหมยังนะครับ เลยไปถึงเหตุการณ์อื่นแล้ววันที่5ธันวาคมนั่นเองนะครับเอ้ยไม่ใช่วันที่5ตุลาคมนะครับคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดพิธีเปิดอนุสรณ์วิชิตชัยอมรกุลนะครับ อดีตนิสิตซึ่งถูกฆ่าแขวนคอใต้ต้นมะขามนะครับและเผาบริเวณท้องสนามหลวงจากเหตุการณ์6ตุลาคมนั่นเองนะครับแต่ส่วนวันที่31ตุลานะครับ31ตุลาคมนั้นห้างไทยไดมารูนะครับห้างสรรพสินค้าที่มีบันไดเลื่อนตัวแรกในประเทศไทยได้ปิดตัวลงนั่นเองนะครับ ส่วนเดือนพฤศจิกานะครับเดือนพฤศจิกายนนั้นวันที่5ถึงวันที่18พฤศจิกายนการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนนะครับครั้งที่3ที่ประเทศไทย วันที่9พฤศจิกายนนะครับ ช่วงนั้นก็ ไม่รู้ว่ามีอะไรนะครับมีอะไร ที่ กระทบกระเทือนนะครับอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ วันที่9พฤศจิกายนนั้นนายชวนหลีกภัยนะครับประกาศยุบสภาผู้แทนราษฎรนะครับยุบสภานะครับ แล้วก็มีการเลือกตั้งใหม่นั่นเองนะครับส่วน เดือนธันวาคมนะครับเดือนธันวาก็คือวันที่12ธันวานะครับวันที่12ธันวารัฐบาลมีมติเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะ พระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทยนะครับนั่นก็คือเหตุการณ์ต่างๆนะครับเหตุการณ์ต่างๆที่ พูดมานั้นนะครับแต่ละเหตุการณ์นั้นก็ถือได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ ยิ่งใหญ่นะครับไม่ว่าจะทางดีหรือทางไม่ดีนะครับ ส่วนที่จะเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ก็ขึ้นอยู่กับพี่ๆน้องๆลุงป้าอาคนไทยทุกๆคนนะครับไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะครับคน ของชาติอื่นก็เช่นกันนะครับเมื่อมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับเราก็ต้องมีการมองเหตุการณ์นะครับการวิเคราะห์เหตุการณ์ว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันเหตุการณ์เพราะอะไรนะครับเกิดขึ้นเพราะอะไรเกิดขึ้นจากคนหรือเกิดขึ้นจากภัยธรรมชาตินะครับส่วนใหญ่แล้วเหตุการณ์จะมักจะเกิดขึ้นกับคนนั่นเองนะครับคนทำเหตุการณ์ขึ้นมานะครับสร้างมันขึ้นมานะครับก็มาหาทางแก้ไขกันนะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์ถึงจะ มีวิธีการปรับปรุงแก้ไขกันนะครับไม่มีการป้องกันนะครับเพื่อไม่ให้เกิด ปัญหาซ้ำนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวนะครับอ่อนไหว การบริหารบ้านเมืองนะครับก็ต้อง มีระบบแบบแผนนะครับระบบแบบแผนเมื่อเหตุการณ์ไหนที่มันไม่ดีนะครับที่เกิดขึ้นก็ต้องนำเข้าที่ ประชุมพูดคุยกันนะครับเพื่อที่จะหาทางป้องกันนะครับเป็นแนวทางป้องกันเพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นซ้ำรอยนั่นเองนะครับไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นก็มาทำหาทางแก้ไขกันเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ปล่อยกันไปแล้วก็เกิดขึ้นซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นะครับที่เกี่ยวข้องกันเอ๊ะทำไมเหรียญมันเกี่ยวข้องอะไรกันกับแสงทองกับเหตุการณ์นะครับ <laughs> นะครับเหรียญมันเกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์ก็เหรียญนี้ผลิตขึ้นมาในช่วงเหตุการณ์นั้นพอดีนะครับพอดีแล้วก็ เหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์นะครับเพื่อ ที่แสงทองส่องทาง รีวิวเหรียญแล้วก็หยิบยกเหตุการณ์ต่างๆนั้นเอามาพูดคุยนะครับเพื่อเตือนความทรงจำพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับ และท่านที่ไม่เคยรู้ก็จะได้รู้ว่าปีนี้มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับประเทศไทยเรานะ ปีนั้นมันมีแบบนี้เดือนนี้มีแบบนี้นะเพื่อได้เตือนความทรงจำนะครับลูกหลานของเราเกิดขึ้นมาจะได้รับรู้ว่าปีนี้มันมีเหตุการณ์แบบนี้หรือนะครับมีการเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือนะครับก็จะได้ ประดับความรู้แล้วก็นำมาเพื่อประยุกต์ปรับปรุงใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับ ทุกเรื่องราวนะครับสามารถเรียนรู้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับและ เรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับมันไม่จำเป็นต้องไปเรียนรู้ในห้องเรียนเสมอไปนะครับในห้องเรียนนั้นครูเขาก็สอนได้เพียงแค่ หลักการนะครับหลักการส่วนวิธีการนั้นเราต้องมา ต่อยอดนะครับในอนาคตของเรานั่นเองนะครับเราก็จดจำเอาเรื่องราวดีๆเอามาปรับปรุงใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับ นั่นก็คือเหตุการณ์นะครับทำไมเหรียญนะครับเหรียญมันเกี่ยวข้องอะไรกันนะครับหลายๆท่านก็ถามนะครับว่าแสงทองส่องทางนะครับคุณเอาข้อมูลพวกนี้มาจากไหนหรือโมเมขึ้นมานะครับ พี่ๆน้องๆถ้าศึกษาข้อมูลต่างๆแล้วนะครับก็ต้อง นะครับคงจะรู้เหมือนกันนะครับคงจะพอรู้ว่าแสงทองส่องทางนั้นไม่ได้โมเมนะครับ ส่วนข้อมูลนะครับเหรียญทั้ง2เหรียญนี้นะครับที่หลายๆท่านยังมีความข้องใจนะครับว่าแสงทองส่องทางเอาหรือคนทำช่องต่างๆนะครับหลายๆช่องนะครับเขาเอาข้อมูล มาหรือตั้งข้อมูลกันขึ้นมาเองนะครับก็ต้องขอบอกพี่ๆน้องๆลุงป้าอานะครับรับชมนะครับการรับชมคลิปนั้นก็ต้องรับชมกันตั้งแต่ต้นจนจบกันนะครับไม่ใช่ดูครึ่งๆกลางๆนะครับแล้วก็มาโมเมเอานะครับ ซึ่งข้อมูลนะครับข้อมูลจำนวนการผลิตนะครับของเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับเป็นการรวบรวมโดยสำนักกษาปณ์นะครับหรือกรมธนารักษ์นั่นเองนะครับ พวกเราไม่ได้มาโมเม พูดจากันขึ้นมาเองนะครับซึ่งข้อมูลเหล่านั้นมาจากกรมธนารักษ์นะครับที่เขาทำการประเมินเหรียญแต่ละรุ่นแต่ละปีพ.ศ.โดยแยกตามงบประมาณที่ผลิตนะครับซึ่งในบางปีอาจมีความคลาดเคลื่อนนะครับและไม่ตรงตามปีพ.ศ.ที่ หน้าเหรียญนะครับส่วนราคาที่ซื้อขายกันนะครับโดยใช้สถิติ จำนวนเหรียญที่พบในการหมุนเวียนจริงในท้องตลาดรวมการประเมินเป็นสำคัญนะครับนั่นก็คือวิธีการและหลักการที่เขานำมาประเมินเป็นราคา UNC นั่นเองนะครับฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับ ที่รับชมคลิปไม่ว่าจะเป็นคลิปของแสงทองเองนะครับหรือคลิปของท่านใดช่องอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่นะครับก็ขอให้รับชมกันนะครับให้ละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าท่านดูเพียงครึ่งๆกลางๆท่านก็จะได้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนนะครับเดี๋ยวก็ไปบอกราคาหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านกันนะครับเดี๋ยวเข้าใจกันผิดๆนะครับต้องรับข้อมูลกันให้ละเอียดส่วน ข้อมูลการติดต่อสื่อสารทางช่องนะครับแสงทองส่องทางได้ลงไว้ในเพจนะครับใต้ช่องนั่นเองนะครับคำอธิบายใต้ช่องนะครับไม่ว่าจะเป็น Line นะครับID Line หรือว่า Facebook นะครับแสงทองส่องทางได้ลงไว้ให้ในหน้าเพจนะครับหน้าช่องนั่นเองก็เปิดหารับกันนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดชมคลิปต่างๆตั้งแต่ต้นจนจบนะครับก็จะเห็น ID Line ของแสงทองส่องทางฝังไว้ตามคลิปต่างๆนะครับแสงทองส่องทางไม่ได้ลงเป็นลิงก์ไว้ให้นะครับแต่ลงเป็นข้อมูลในคลิปนั่นเองนะครับก็รับกันในคลิปต่างๆได้นะครับ นี่ก็คือเหรียญทั้ง2รุ่น2ปีพ.ศ.ซึ่งปีแรกก็จะเป็นปีพุทธศักราช 2542 นะครับ จำนวนยอดการผลิตนั้นผลิตออกมาทั้งสิ้น 50,760,000 เหรียญนะครับส่วนราคา UNC ที่เขาประเมินเอาไว้อยู่ที่เหรียญ100 บาทนะครับ UNC นะครับไม่ใช่ EF นะครับ ส่วนปีพุทธศักราช 2543 ผลิตออกมาทั้งสิ้น 146,920,000 เหรียญนะครับ นั่นก็คือยอดการผลิตนะครับส่วนราคา UNC ของปี 43 นั้นก็ตกไปเหรียญหนึ่ง60 บาทนะครับนี่ก็คือข้อมูลของเหรียญปีพ.ศ. 2542 และปีพ.ศ.
2543 นะครับเป็นเหรียญชนิดราคา 5 บาทรุ่นเก่านั่นเองนะครับนี่ก็คือข้อมูลต่างๆนะครับต้องขอฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับรับข้อมูลกันให้ละเอียดนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องแสงทองส่องทางด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับข้อมูลต่างๆข้อมูลข่าวสารต่างๆใหม่ๆจากช่องแสงทองส่องทางนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ